ดูอีกหนึ่งการจัดการแข่งขันอีกหนึ่งกีฬาแล้วกันค่ะ จังหวัดลำพูนค่ะ จัดการแข่งขันจักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนค่ะ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายอนุสรณ์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองร่วมพิธี และมาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นส่งแรงใจให้กับบรรดาเด็กๆ ที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก โดยการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ มีนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 192 ราย แบ่งการแข่งขันเป็น 4 รุ่นอายุ ชายหญิง รวม 8 รุ่นค่ะ ประกอบด้วยรุ่นอายุ 3 ปี 4 ปี 5 ปี และ 6 ปีโดยผู้ชนะการแข่งขันในแต่ละรุ่นค่ะ จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดลำพูนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศต่อไปค่ะ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้ออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดรายได้ในระดับครัวเรือนและชุมชนค่ะ
อืม